ธุรกิจที่ดีเนี่ยมันสร้างมาจากลูกค้าประจำหรือว่าการที่เขารู้จักลูกค้าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆ เหมือน เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือแบงก์อื่นๆเนี่ยเขาจะรู้จักลูกค้าทุกกลุ่มเขาค่อนข้างดี การทำ crm เนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง คือตั้งแต่การเก็บฐานข้อมูล การวิเคราะห์ฐานข้อมูล แล้วก็การสื่อสารกับลูกค้า พูดง่ายๆคือเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของแบรนด์ที่เป็น SME อะครับ หน้าที่เดียวคือเก็บ Data ที่ถูกกฎหมายถูกไหมครับ และถูกต้องด้วยมีระบบรองรับ ถ้าอยากทำ Marketing เองใช้ระบบเราทำก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากทำทีม Choco คือทำให้ด้วยรายได้โตขึ้นมาประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รอดโควิดมาแบบ ไม่อยากใช้คำว่าสบายๆ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพที่รอดมาได้ แล้วก็ระดมทุนต่อได้ crm จริงๆ ย่อมาจาก Customer Relationship Management แปลเป็นไทยก็คือการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้า มันก็คือการไปเอากระเช้าไปให้ลูกค้า การโทรหาลูกค้า การชวนลูกค้าไปดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอธุรกิจเราอาจจะมีลูกค้าหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนเนี่ย การทำ crm แบบ traditional แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ work พอมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นระบบ crm ขึ้นมา มีโอกาสเข้าไปร่วมงานกับบริษัท telco เนอะบริษัทการสื่อสารบริษัทหนึ่งบริษัทใหญ่เลยนะครับ ก็ได้ไปทำโปรเจกต์ที่เขาดูด้าน loyalty program ด้าน crm นี่แหละครับให้กับลูกค้า ก็เพิ่งเริ่มเข้าใจครับว่าการสื่อสารกับลูกค้าปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสำคัญในเรื่องทั้งการใช้ Data แล้วก็การทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยครับเขามีการ segment รายกลุ่มเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยสนใจ จะสังเกตว่าธุรกิจที่ดีเนี่ยมันสร้างมาจากลูกค้าประจำหรือว่าการที่เขารู้จักลูกค้าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆ เหมือน เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือแบงก์อื่นๆเนี่ยเขาจะรู้จักลูกค้าทุกกลุ่มเขาค่อนข้างดี การทำ crm เนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง คือตั้งแต่การเก็บฐานข้อมูล การวิเคราะห์ฐานข้อมูล แล้วก็การสื่อสารกับลูกค้านะครับ ถ้าคำตอบไหมเนี่ยคือสำคัญมากๆนะครับ แต่ว่าธุรกิจที่เพิ่งเริ่มใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ อาจจะไม่ให้ความสำคัญกับการยิงโฆษณา หรือการออกแบบ Product ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบเท่าเนี่ยหมายว่า crm ก็สำคัญเท่าๆกันเลย อย่างแรกที่เรามาช่วยเนี่ยก็คือเข้ามาทำให้ก็คือการสร้าง Database ซึ่งเจ้าของร้านเป็นเจ้าของ Data เอง สมมุติเรามีลูกค้า หนึ่งร้อยราย เราจะรู้หมดเลยว่าลูกค้าคนนี้รับประทานอาหารอะไร มาเมื่อไหร่ หายไปเมื่อไหร่ อันนี้คือรู้จักลูกค้าก่อน หลังจากนั้นมาเนี่ยก็คือการทำการตลาดผ่านการทำ crm นี่แหละ อาจจะมีการยิง SMS ยิง ไลน์ ยิงข้อความต่างๆไปหาลูกค้าเพื่อดึงเขากลับมา ซึ่งจริงๆเนี่ยต้นทุนในการทำการตลาดเนี่ยในการเอาลูกค้าเก่ากลับมาเนี่ยมันจะต่ำกว่าหาลูกค้าใหม่ ถ้าสังเกตดีๆในการทำ crm มันก็คือการทำให้ลูกค้าเดิมเราเยอะขึ้นถูกไหมครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยถ้าเราดูจากธุรกิจทั่วๆไปเลยเนี่ยธุรกิจที่ดีเนี่ยมันจะต้องสร้างมาจากลูกค้าประจำซึ่ง crm เนี่ยก็คือเข้ามาช่วยตรงนี้ครับ วิธีในการเก็บข้อมูลที่ดีที่สุด คือข้อมูลที่ลูกค้าอยากจะให้เรายอมให้เราโดยที่เราไม่ได้ไปขโมยข้อมูลไหนมาทำการตลาด วิธีที่เราทำก็คือการทำ loyalty program หรือทำสะสมแต้มนี่แหละครับ สมมติแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งอยากได้ Data ลูกค้ามาถูกไหมครับเขาก็ offer เป็น loyalty program ให้ทาง end user ได้แต้มได้ privilege ได้ reward ส่วนที่แบรนด์ได้เนี่ยคือ Data อันนี้คือการเก็บฐานข้อมูล ถามว่าเราเอาไปใช้ทำการตลาดยังไงใช่ไหมครับ วิธีที่ crm แบบ by the book นะครับตามตำราเลยก็คือเราต้อง segment ก่อน สมมติเรามีลูกค้าอยู่ หมื่น รายเนี่ยเราไม่ควรจะ blast ข้อความไปหาเขาเนี่ยเป็นข้อความที่เป็นเหมือนกัน อย่างเช่นสมมติไมค์รู้แล้วว่า top ร้อยไหมเนี่ยคือลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่ spend กับไมค์เยอะๆ ข้อความไมค์ไมค์ไม่ควรจะส่งเหมือนกับลูกค้าที่หายไปแล้ว สาม เดือน อันนี้ระบบมันจะสามารถ segment ให้แล้วก็ automate ให้ด้วย ซึ่งทาง Choco เนี่ยมีทั้งระบบ แล้วก็มีทั้งบริการตรงนี้พูดง่ายๆคือเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของแบรนด์ที่เป็น SME อะครับหน้าที่เดียวคือเก็บ Data ที่ถูกกฎหมายถูกไหมครับและถูกต้องด้วยมีระบบรองรับ ถ้าอยากทำ Marketing เองใช้ระบบเราทำก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากทำทีม Choco คือทำให้ด้วย มีทั้งระบบแล้วก็มีทั้ง service ที่คอยให้บริการลูกค้าอยู่ครับ ไมค์พูดตรงๆเลยนะครับของ Choco เนี่ยเราไม่ได้ positioning ตัวเองเป็นราคาที่ถูกที่สุด ไมค์คิดว่าของที่ถูกที่สุดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของที่ดีที่สุดละกัน ไมค์เรียกว่าตัวราคาเราอยู่ที่ค่อนข้างกลางๆ แต่ที่เราเน้นเนี่ยคือ หนึ่ง ระบบเราเนี่ยต้อง bug น้อย คือไม่มีปัญหาในเรื่องการใช้งาน อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่ สอง คือเรื่อง security crm เนี่ยคือเราเนี่ยเป็นคน process data ให้กับลูกค้าถูกไหมครับ มีข้อมูลลูกค้าอยู่กับแบรนด์ SME เขาต้องเชื่อมั่นเรา ตอนนี้เราเป็น partner กับ Microsoft Thailand ที่ใช้ตัว Azure Service เนี่ยที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ค่อนข้างมี security ที่ดี แล้วก็เรื่องที่สามนะคิดว่าเป็นนอกจาก ยู ไอ ยู เอ็กซ์ เนอะการใช้งานไม่มี bug ถูกไหมครับ เรื่อง security ต่างๆ เรื่องที่สามเนี่ยคือเรื่องทีมงานด้วย คือเรามีทีมงานที่ให้บริการลูกค้าแบบเอาใจใส่ ตั้งแต่ก่อนขายถึงหลังการขายเลย เราผ่านช่วงโควิดมาโดยที่ไม่ต้องลดไซส์พนักงานลงแล้วธุรกิจเราตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะครับรายได้โตขึ้นมาประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รอดโควิดมาแบบ ไม่อยากใช้คำว่าสบายๆ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพที่รอดมาได้ แล้วก็ระดมทุนต่อได้ ระดมทุนมาทั้งหมดประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ส่วนเป้าหมายเราเนี่ยเราอยากเป็นหนึ่งในไม่กี่ TechStartup เนอะในเมืองไทยที่สามารถ listed ในตลาดได้ ถามว่าทำไมต้องเข้าตลาดจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่จุดจบไหมเรียกว่าเป็นอีกธงละกันที่เราปักไว้เป็นเป้าเรานะครับถามว่าทำไมก็คือจริงๆ ถ้าดูตลาดนะครับตลาดหลักทรัพย์ในอเมริกาและการเทียบกับไทยเนี่ยเอา top สิบ ในเซ็ตก็ได้ครับ ของไทยมันจะเรียกว่าเป็น old economy คือเป็นธุรกิจพลังงานเห็นไหมครับธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสาร หรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ไทยเนี่ยจะวนอยู่แค่นี้แหละครับเขาเรียกว่าเป็น old economy แต่ถ้าเป็นอย่างอเมริกาถ้าดู top สิบ เนี่ยส่วนมากจะเป็นเทคโนโลยี company ไม่ว่าจะเป็น Apple เป็น Tesla เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเป็น new economy หน่อยของเมืองไทยเองเนี่ยก็มีบริษัทดีๆเยอะ อย่างบริษัทที่ไม้ดูเป็น role model เลยนะครับ อันนี้แจ้งชื่อได้เป็น Humanica เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ด้าน เอช อาร์ เขาก็ listed ในตลาดนะครับ แต่ว่าเป็นบริษัทที่โตค่อนข้างยั่งยืน แล้วก็เป็น tech company ด้วยหมายว่าถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจมันมันขยับไปอะครับหมายว่าก็ค่อนข้างค่อนข้างเจ๋งดีครับในมุมไมค์